เฮ้ยดื่มน้ำโกโก้นี้ก็อร่อยสุดๆเลยนะ ใช่ไหม วีโว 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 หนูอยากดูการ์ตูนวีโวเหรอ เปล่าค่ะ แค่ดูจบไปแล้วน่ะ แต่หนูอยากเล่น slime ได้สิไปเปิดตู้มาเล่น slime โอเคค่ะ เปิดแล้วนะ ได้ไปเปิดในตู้พี่จำได้มันอยู่ในนั้น ได้ค่ะ เออนี่ไง อ๋อใช่ไปหยิบมาสิมาเล่นเลย พี่นั่งตรงนี้ก็ได้ ว้าว อิว อ้าวอยากเล่นไม่ใช่เหรอทำไมพูดอิวแล้วก็ไม่หยิบออกมาล่ะ ก็เจอแล้วนี่ มันมีขี้ฝุ่นเยอะมาก ก็ไปล้างสิ หนูกลัว glitter มันจะออก ไม่ออกหรอก ไม่เอา อ่ะก็ได้ นั้นไปซื้อใหม่ไหมล่ะ พี่จำได้นะ ว่าพี่เคยไปซื้อร้านนั้นนะที่พี่พาไปโคเก้ไปด้วย ดีไหมล่ะ แต่ไม่เอา หนูเห็นมันมีร้านเปิดใหม่ เหรอทำไมพี่ไม่รู้อ่ะ ก็เมื่อวานที่พี่บอก ที่พี่ฝันว่า จะไป พี่จะพาหนูไปสมัครเรียนแต่ประกาศเป็นบ้านผีสิงโรงเรียนบ้าน เป็นโรงเรียนร้างอย่างนั้นนะคะ นั่นเป็นแค่ในฝัน ก่อนเดินไปหนูเห็นร้านสลามเปิดใหม่ นั่นเป็นฝันน้องมันไม่มีจริงหรอก แต่มันอาจจะมีจริงก็ได้นะคะ หรอ แต่พี่ไปบอกน้องก่อน นี่น้อง เดี๋ยวพี่จะไปซื้อสลามโอเคมีร้านแนะนำที่เปิดใหม่ร้านสลามเปิดใหม่ไหมอะโอ้มีสิครับ มันมีที่หนึ่งนะ เปิดใหม่ ไม่ได้อยู่ไกลหรอก มันใกล้มากเลยพี่ เดินไปแป๊บเดียวถึงแล้วแค่ข้ามถนนไปก้าวเดียว เอ้ย แค่ข้ามถนนไปก็ถึงแล้วพี่ ตรงข้ามมันเลยอะ อ๋อใช่ใช่ใช่ใกล้ๆตรงข้าม นี่น้องมันมีร้านใหม่จริงด้วย เร็วไป แต่พี่จะไปบอกแม่ก่อน อุ้ย ฮึบพี่มีกระเป๋าเปล่า โอ้นี่ไง พี่จะเลือกไหนดีนะ อาตะกร้าดีกว่า กระเป๋าใช้เยอะแล้ว ได้ เอาไปเก็บอย่างนั้นแหละอะ ใส่ของใส่น้ำดื่มที่พี่มี โอเค ไป กันเลย โอเค พ่อแม่คะทุกคนคะ เดี๋ยวหนูจะไปซื้อร้านสลามนะคะที่คอยบอก ได้จะลูกไปกลับมาไวๆนะ นี่ทีก้าจ้าแต่ยายจำได้นะว่ายังมีสลามอยู่ มันมีขี้ฝุ่นค่ะ ไปล้างซะสิ หนูกลัวมันจะเปียกแล้ว glitter มันจะหายหมด ไปซื้อใหม่ก็ได้ เดี๋ยวยายค่อยไปล้างสลาม glitter ออกก็ glitter ออกไปเลยโอเคไวๆนะ ได้ค่ะ3 2นี่น้องถึงแล้ว1โอเคค่ะทำไมมันเหมือนทะเลเลยมีต้นมะพร้าวด้วย มีสระว่ายน้ำด้วย มันไม่ได้ไว้ให้เล่นนะที่หรือว่าที่นี่เป็นสระว่ายน้ำพี่มาผิดที่อีกหรือเปล่า เปล่าหรอกมันน่าจะเป็นทางเดิน ที่อย่างเงี้ยเขาอาจจะเอามาทำให้มันตกแต่งก็ได้ หรอคะ ไว้วันหลัง เดี๋ยวสัปดาห์หน้า เมื่อกี้พี่เห็นป้าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไว้ปลาอยู่ตรงสระว่ายน้ำอ่ะ พี่นิชาคิดว่าเขาน่าจะต้องใส่สระว่ายน้ำแน่นอนเลย เอาปลามาอยู่ หรอคะ ใช่จ้ะแต่เราไม่ได้เอาไปว่ายน้ำนะเนาะถึงแล้วถึงร้าน โอเคสลามไป เข็นรถเข็นเองเข็นรถเข็นเองนะอย่าขับอย่าชนคนอื่นเข้าใจหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ช่วยด้วย พี่ช่วยไปชอบอันไหน มีคนเยอะมากพี่หนูกลัว นั้นไม่ต้องใช้รถเข็น เอาห้ามเกิน3 อันโอเคถ้ายิ่ง2 อันนี่ดีเลยนะหรือ1 อันก็ยิ่งซุปเปอร์ดี โอเคค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะป้าขายสลามเหรอคะ ทำไมวันนี้เจอกันอีกแล้วเนี่ย3 ครั้งแล้วนะคะ อ๋อเพราะว่าป้าเป็นเจ้าของ ทุกสลามในจานร้านสลามทุกที่อยู่ในโลกนี้นะคือ ร้านป้านะจ๊ะ หรอคะ ใช่จ้ะ ป้านี่ร้านสลามมีเป็นร้อยสถานที่จ้ะทุกเมืองเลยจ้าทุกประเทศ หรอคะป้าคือเจ้าของเลยหรอคะ ใช่จ้ะอ่ะวันนี้มาอีกแล้วนะหนูน้อย ใช่ค่ะมาคนเดิมเลยนะ น้องหนูชอบสลามมาสิมาซื้อ ใช่ค่ะป้า พอดีป้าขายสลามคะ พอดีว่ามีกระเป๋าไหมเอ่ย อ๋อมีสิจ้านี่จ้า ขอบคุณค่ะหนูเอามาใส่สลามนะโอเค ค่ะ ไป อ้าวพิชาเอาลิต้า เอาสวัสดี วันนี้มาซื้อสลามเหรอ เปล่านะฉันพาน้องมาซื้อสลาม ทำไมพิชาต้องมาด้วยล่ะ เปล่าอ่ะฉันแค่อยากจะมา เล่นกับน้องลิทิต้ากับลิต้าลิต้าเล่นกับลิต้าแล้วก็เล่นกับน้องทิต้า อย่างนั้นเหรอ ใช่ โอ้ชิต้า สวัสดีไม่ได้เจอกันมานานเลยนะ ใช่ นี่ ไปเนาะทีกามาเร็วจะซื้อไหน วิ ลูกอม หนูอยากกิน ได้จ้ะแต่ว่ากินน้อยๆหน่อยนะเดี๋ยวฟันผุ พี่ก็อยากกินเหมือนกัน2ชิ้น ป้าคะ จ๊ะ หนูขอกินลูกอมและอันนี้ได้ไหมคะหนูสองคนอยากจะกินค่ะ ได้จ้ะอมให้อร่อยเลยนะจ๊ะเป็นรสผลไม้นะอมได้จ้ะแล้วถ้าหมดนะคะเดี๋ยวป้าเติมป้าเอาไว้ตกแต่งแล้วก็เอาไว้ให้คนมากินด้วย โอเคค่ะน้องกินได้นะ ไป โอเคค่ะ สีเขียวไม่เป็นไรหรอกเปิดออกมาอาจจะเป็นสีเรนโบว์เลยก็ได้ อือฮึ มันแค่เป็นห่อสีเขียวหนูไม่ชอบแต่ว่ามันก็ อมได้ ฮ่า อุ้ยปากหอมจังเลย ตาพี่นะฮ่า หอมมากเลยพี่ <laughs> อ่ะไปซื้อสลามนะ พี่ยืนอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยว อยากให้พี่ด้วยนะสลามอ่ะ ซื้อมา2อันก็ได้สีอะไรก็ได้พี่เล่นได้หมด โอเคค่ะ อุ้ยคนเยอะจัง อ้าวดิ เอ้ย ว่าไงชิก้าเป็นอะไรเหรอทำไมเธอนั่งงั้นล่ะคนเยอะฉันกลัว ไม่เป็นไรอยู่กับฉันสิ ไม่เป็นไรหรอกโอเค ขอโทษนะคะพี่ช่วยหลบหน่อยนะคะ อ๋อได้ครับนี่ลูกเอาเล่นไปนะเดี๋ยวพ่อจะ อยู่ตรงนี้นะ โอเค thank you นะ อ้าวสวัสดีเพื่อนเพื่อน ไม่ได้เจอกันมานานเหมือนกันเลยนะ ก่อนหน่อย อ้าวพี่พิชาคะหนูจะไปซื้อสลาม อ่ะไปซื้อสลามได้ อ่ะ นี่ นี่ทีต้าฮะตรงนั้นคืออะไรอ่ะ มันเป็นที่ทำสลามน่ะ เหรองั้นฉันไปขอไปบอกพี่ก่อนนะพี่หนูขอลองไปทำสลามได้ไหมอ๋อได้สิจ้าไปสิอุ้ยคนเยอะนะอ่ะ นี่ทิต้าน้องทิต้าคะช่วยกระเถิบหน่อยนะคะได้ค่ะ โอเคแปะเดินได้เดินได้ คุณคะช่วยกระเถิบหน่อยค่ะโอ้ได้ครับอุ้ยกระเถิบที่นี้ยังไม่ดีก็เนี่ย ลูกอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพ่ออยู่ตรงนี้ ปะน้องปะ นี่น่ะให้ทำนะของพวกเนี้ยเขาไว้ตั้งโชว์แต่ก็เล่นได้เหมือนกันอะ ทำนะ มันจะมีส่วนผสมหลายสีเลยนะน้องมานั่งนั่งนั่ง อ่ะฮะ อ่ะจะชอบสีไหนเอ่ย ชมพูค่ะ โอเคแต่พี่เอาสีอะไรก็ได้ พี่ชอบสีอะไรชมพูจ้ะ นั่นหนูเอาสีฟ้าก็ได้เอ้าก็หนูชอบสีชมพูก็เอาไปสิ ไม่เป็นไรค่ะมันแค่สลามเล่นได้เหมือนกันหนูจะลองสีฟ้ากันเลย วิธีแรกใช้ glitter เก่งมากตอนนี้ทำเป็นแล้วนะ และก็ใช้กาว ผสมกันเลย <laughs> ได้แล้วสีออกใส นี่แอะแอะแอะแอบเอาสลามโปะหน้าอีกแล้วเหรอพี่เตือนแล้วนะว่าอย่าทำอีก ขอโทษค่ะ อ่ะเล่นเล่นเล่นใส่ในไหนต่อ ขวดค่ะ เสร็จแล้ว เก่งมากจ้ะเสร็จแล้วน่าจะทำไปตรงนี้นะ โอเคค่ะแล้วมีอีกไหม อ่ะทำให้พี่หน่อยสีอะไรก็ได้ ชมพูดีกว่า เสร็จแล้ว นี่ค่ะพี่ โอเคเก่งมากอ่ะ แต่ชอบสีไหน สีฟ้ากับสีชมพูค่ะจะซื้อสองอัน ช่วยกระเถิบหน่อยนะคะ โอ้ได้ครับ โอ้ได้ไอ้ลูกมา ทำไมพ่อหนูเล่นกับเพื่อนอยู่ได้ได้ได้ลูกเออได้ น้อง พิชากระเถิบหน่อยสิโอ้ยได้ ทำไมคนเยอะจังเลย พี่คะสงสัยมันเพิ่งเปิดใหม่ มั้ง ชอบอันไหน มันต้องอะไรสิคะ กาว กับ glitter ยังไม่ทำก่อนเหรอแล้วก็ค่อยเอา ไม่เอาค่ะแค่เอาส่วนผสม โอเคจ้ะไปได้ปะ แล้วถ้วยอะคะอ๋อลืมไปอะ นี่เอาไป เอ้าทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะน้องเป็นอะไรเจ็บปวดท้องหรืออะไร ปวดท้อง อุจจาระค่ะปวดอุจจาระอ๋อได้ ใครก็ได้ช่วยนี่เพื่อนๆช่วยฝากถือนี้นะอย่าทำอะไรหายอีกนะ ฉันดูเธอนะถ้าเธอสองคนเนี่ยแอบเอาไปนะฉันโกรธมากน้องฉันปวดอุจจาระไปน้อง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  ไปไปไปอุ้ยอุ้ยอ่ะนี่ไงห้องน้ำมีนะโอ้โล่งหน่อยอ่ะเข้าเข้าเข้าโอเคค่ะโอเคค่ะ โอ้ เออ โอ้ อืม โอ้โอ้ เสร็จแล้วสักที โอเค โล่งเสร็จแล้วค่ะอุ้ยไวจังเก่งมากน้องโอเคกลับบ้านเลยนะ แต่หนูอยากเล่นกับเพื่อนเดี๋ยวไว้วันหลังพี่จะพาหนูไปเรียนหนูจะได้เจอเพื่อนจริงๆเอาเพื่อนแอบเอาไปหรือเปล่า เปล่าฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่เอาไปหรอก ของของเธอไป เก่งมากเลยพวกเธอ ฮ่า นี่เขาคิดว่าพวกเราจะเอาไปตลอดเราจะเอาไปได้ยังไงโน่ ใช่ ไปกลับบ้านจ่ายตังก่อนสิคะอ๋อใช่พี่ลืม จ่ายตังค่ะนี่ค่ะ ได้จ้ะโอเค ตืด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  โอเคจ้า ทั้งหมดกี่บาทล่ะคะ จ่ายในบัตรเครดิตจ้า โอเคค่ะหาอยู่นะ นี่ไงบัตรเครดิตของฉัน ชึบ เก่งมากจ้าไปได้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่คะตอนนี้มันหมดเวลายัง ยังไม่รู้ยังไม่หมดหรอกมั้ง เดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อน เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่าน้องเอาครบหรือเปล่า ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ หมายไปดูหน่อยสิ อุ้ยลืมไปไม่มีนาฬิกาก็ดูในนาฬิกาของตัวเองสิ โอ้โออุ้ยหมดเวลาแล้วสงสัยฉันต้องบอกนิชา นิชานิชานิชาฮะ ฉันดูของอยู่ว่าของครบไหม มันหมดเวลาแล้วนะเราต้องบายกันแล้ว อ๋อใช่ค่ะทุกคนตอนนี้มันหมดเวลาแล้วนะคะนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะคะคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย โอ้พี่รีบๆกลับบ้านหนูจะได้ไปทำโอเคได้จ้า น้องเร็วเร็ว บายค่ะไปแล้ว